ไปตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการสิเฮ็ดข้าวนาปรังรถอีแต๊กนะครับก็มาฮอดหน้าสตาร์ทเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้ยครับ วุ่นวุ่นเลยตอนนี้น้ำกำลังไหล จากท่าสูบน้ำนะครับเนาะลงสู่ห้องเหมียงไหลเข้ามาปลาพักกระแยงนะครับหอมหุยหุยตอนนี้เป่งออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ โอ้น้ำไหลวุ่นวุ่นเลยทีเดียวนะ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับ เกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้ แฮปปี้การเกษตร แชนแนลครับมีกับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ นักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตร มาเว้าจากับพี่กับน้องเป็นประจำทุกมื้อนะครับเนาะ ครับสำหรับวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อยีดอนครับอีพอเนาะ สิพาผมไปตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการสิเฮ็ดข้าวนาปรัง สำหรับฤดูกาลนี้เนาะ หลังจากที่ ได้เก็บเกี่ยว ข้าวนาปีออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออีกเวลาประมาณครึ่งเดือนครับเฮาก็สิทำการ เฮ็ดข้าวนาปรังกันนะครับ สำหรับช่วงนี้ครับก็สิไปสูบน้ำข้าวนา เพื่อสิ แช่เฟี้ยงให้มันเปื่อยไว้ หลังจากนั้นก็สิได้มีการไถการปั้นการคาด อ่าแล้วก็สิได้มีการหว่านต่อไปครับ ครับสำหรับตอนนี้ครับเฮาก็พร้อมแล้วครับเดินทางไปเลยครับผม ไปที่โคกหนองนาธามมะค่ามหาสารคามไปกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ รถ อี เอ รถอีแท็กนะครับก็มาฮอดหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับผม นี่ครับ ถึงบริเวณโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับผม เอาบัดนี้เฮาก็สิเตรียมความพร้อมในการติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับผม เอาครับพี่น้องครับ นี่ครับบริเวณที่เฮาสิมีการตั้งเครื่องสูบน้ำเนาะ อันนี้เป็นหนองน้ำสาธารณะครับพี่น้องครับ หนองกุดใหญ่ครับเป็นหนองน้ำสาธารณะ ประจำหมู่บ้านของบ้านมะคาตำบลมะคาอำเภอกันทราวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับครับนี่คือท่อสูบน้ำนะครับท่อพญานาคนะครับเนาะ ในการเฮาสิเอาลง ไปยังฐานตรงนี้ครับอืมซึ่งเป็นฐานในการสูบน้ำเนาะเออซึ่งตอนนี้พ่อดอน เรากำลังมีการ ซ่อมแซมบริเวณหัวกะโหลก ของท่อสูบน้ำนะครับเอาครับตอนนี้ก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะท่อ ก็ลงน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเฮาก็ต่อท่อพญานาคใส่กับท่อผ้าเนาะ เอาเตรียมความพร้อมต่างๆนะครับบัดนี้เฮาสิเอารถไถ เดินตามครับเอากล้วยเหล็กลงมาใส่เถอะครับบัดนี้เอาครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ สำหรับรถไถเดินตามหรือว่ากล้วยเหล็กนะครับ ต่อใส่ท่อพญานาคนะครับแล้วก็ท่อผ่าเนาะสตาร์ทเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้เนาะ เอามาเบิ่งกันครับตอนนี้ว่าน้ำขึ้น หรือบ่ ขึ้นหลายปานใดเนาะ เอาครับพี่น้องครับไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับเข้าไปในท่อ พี วี ซี นะครับเนาะหลังจากนั้นก็ข้ามถนนครับ ข้ามถนนนะครับเพื่อสิลงทางห้องเหมียงครับพี่น้องครับนี่ บุยครับ วุ่นวุ่นเลยครับสำหรับตอนนี้เนาะ บาดนี้ก็สิลงสู่ไฮหน้าเนาะก็สิมาเคลียร์พื้นที่ครับตอนนี้ กับพี่ดอนเนาะในการสิให้ น้ำได้เดินสะดวกนะครับเราไปเบิ่งกันเลยครับผมตามน้ำไปเลยครับผมครับพี่น้องครับตอนนี้น้ำกำลังไหล จากท่าสูบน้ำนะครับเนาะลงสู่ห้องเหมียง ซึ่งตอนนี้พ่อใหญ่ดอนครับอีพอเพิ่นกะ ได้ทำการเคลียร์พื้นที่ สำหรับคลองน้ำหรือว่าห้องเหมียงครับเพื่อเสียน้ำ เดินทางได้สะดวกนะครับพ่อพี่น้องครับเอาเข้าไปเบิ่งกันครับ ว่าจุดหมายปลายทางของ น้ำที่เฮาสูบนะครับสิไปทางไหนเนาะครับเนาะเอาตามกันไปเลยครับพี่น้องครับ บู๊ยครับตอนนี้ครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ น้ำก็ไหล มาเรื่อยๆครับ ตอนนี้มาถึงจุดของ บริเวณคลองน้ำหรือว่าห้องเหมียงของเฮาครับ ตรงนี้คือเป็นตรงบริเวณปลูกผักกระแยงครับ พี่น้องครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เอ่อมองปลูกผักกระแยงของเฮาผลปรากฏว่าบ่มีน้ำครับ ครับกำลังงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ผักกระแยงเฮาเนาะ หลังจากนั้นครับโอ้ซุ่มเย็นครับพี่น้องครับบาทที่นี่โอ้ น้ำ เอ่อไหลเข้ามา สำหรับ ปลาผักกระแยงนะครับที่เขาปลูก หอมหุยหุยครับสำหรับ ผักกระแยงมองนี่เขาเนาะน้ำได้ไหลเข้ามาครับหลังจากที่ มองบริเวณที่เขาปลูกผักกระแยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้โอ้ซุ่มเย็นเนาะ นี่น้ำก็สิลงสู่ไฮหน้าของเฮาครับพี่น้องครับนี่ โอ้ไหลเข้ามาในพื้นที่ที่หน้าแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เอาเขาจะมาเป่งกันอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ สำหรับที่นี่ครับ โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับ ทั้งเบิดยี่สิบห้าไร่ครับ แต่ว่าทำการปลูกเขา ยี่สิบสองไร่เนาะ ครับสำหรับตอนนี้ครับคุณตาดอนเนาะเพิ่นกับเป่งน้ำ ลงพื้นที่แต่ละไฮ่นานะครับเนาะ อันนี้ครับ ไฮ่นาสองไฮ่นะครับ ที่เป็นไฮ่นาอยู่ทางโน่นเถียงนะครับโน่นเถียงหน้าเนาะครับนี่เถียงหน้าน้อยเนาะ เอาบาทนี่ครับสองไฮ่นี่ครับพี่น้องครับนี่ ตอนนี้เป่งออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ โอ้น้ำไหลเวินๆเลยทีเดียวนะครับ ครับอยากให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้เห็นบรรยากาศ สำหรับมือนี้เนาะครับเนาะ ครับพี่น้องครับสำหรับไฮหน้า อยู่โน่นเถียงหน้าเฮาเนาะในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ประมาณสี่ไร่ครับไฮเดียวครับพ่อพี่น้องครับ ก็เลยเป็นจุดแรกนะครับที่ต้องเป่งเข้ามานะครับเนื่องจากว่า ก็เป็นพื้นที่เป้าหมายของเฮานะครับในการ เฮ็ดเขาหน้าปังสำหรับปีนี้เนาะ อ่า นี่ก็คือไฮแรกที่เป่งเข้ามานะครับเนาะ ครับ ที่เห็นคุณตาดอนเพิ่นเป่งน้ำนะครับจากห้องเหมียงหรือว่าจากห้องน้ำตรงนี้ มายั่งไฮหน้าไฮนี่นะครับที่เห็นไหลวุ่นๆออกมาหลายคนก็มีความสงสัยแล้วก็สอบถามว่าน้ำมันไหลจากห้องเหมียงจากห้องน้ำมา จากนี่ลงมาให้หน้าได้จังไดเนาะ ครับจากการที่ฝังท่อ พี วี ซี ครับ ขนาดสี่นิ้วครับพ่อพี่น้องครับนี่ จะเลยเฮ็ดให้มีความสะดวกครับในการสิเอาน้ำ จากห้องน้ำลงมาสู่ให้หน้าเนาะ เอา โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่ผักกระแยงเนาะเป็นตัวสอนให้ครับ และนอกจากนั้นนะครับบริเวณโคกหนองนาท่ามมองนี้นะครับเขายังได้ทำการปลูกนี่ครับ สำหรับต้นยางนาครับพ่อพี่น้องครับนี่บุ้ยงามหลายครับ นี่ได้ปีที่สองแล้วครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งตอนนี้กำลังแตกยอดเบิ้งนะครับโอ้ยงามปัญญังเนาะครับอืม นี่ได้สองปีนะครับ ซึ่งเฮาก็ได้ทำการ ปลูกไว้นะครับตรงข้างๆบริเวณห้องเหมียงหรือว่าห้องน้ำเนาะและนอกจากนั้นนะครับอยู่ขั้นแท่หน้าครับพี่น้องครับนี่ เอ่อมีต้นพยุงครับพี่น้องครับนี่บู๊บักเย่แล้วครับผมนี่ และนอกจากนั้นมีต้นยางนาครับนี่โอ้ครับเป็นตะสอนให้ครับ นะครับมีหลายต้นเลยครับ ก็เป็นพื้นที่หน้าแห่งแรกนะครับของตำบลมะคาอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับที่มีการปลูกต้นไม้ บนคันแทนานะครับโดยเฉพาะอยังยิ่งนี่ครับต้นย่างหน้า และก็ต้น พยุงนะครับ ก็เลยเสียเป็น คันนาทองคำครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับนี่ครับ นอกจากนั้นยกห่างสาหน่อยเฮาครับ พี่น้องครับนี่มาเบิ้งครับบ้าน นี่ครับโอ้ยแตกยอดเนาะ นะครับ วันนี้คุณตาดอนเพิ่นก็ได้ทำการเป่งน้ำครับจากห้องเหมียงจากคลองนะครับลงมาสู่ สาหน่อยครับพี่น้องครับนี่บุ้ยไหลวืดเลยครับพี่น้องครับนี่ นี่ นี่ครับอืมโดยคุณยายตวนเพิ่นกำลังขุดขุมอยู่นะครับอืมสิปลูกอย่างคุณยาย ปลูกบักฮุงครับพี่น้องครับ อ่าเข้ามาเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ อ๋อบริเวณสาน้ำเนาะ สาหน่วย เอ่อกระทัดรัดนะครับพอสมควรนี่เฮียครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับบู๊นี่ครับน้ำไหลเข้ามาเนาะ อ่านี่ครับ ส่วนทั้งนี้คือเถียงหน้า ครับ ครับนี่การปลูกบัวแดงนะครับบัวโป้งนะครับ แล้วก็เลี้ยงหอยเลี้ยงปูเลี้ยงปลาครับพี่น้องครับเอาเขาจึงมาเบิ่งรายละเอียดต่างๆในคลิปต่อๆไปเด้อครับพี่น้องครับ เมื่อนี้เขาบอกถึงเรื่องของการสูบน้ำเข้าในพื้นที่นา และพื้นที่สาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับหนุ่มขวัญชัยก็ได้มาบอกจากเกี่ยวกับเรื่องของ การที่อีพอเพิ่นผ้ามาสูบน้ำ จากหนองน้ำสาธารณะนะครับเข้าสู่ไฮนาเนาะ เพื่อสิเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการ เฮ็ดข้าวนาปรังสำหรับฤดูกาลนี้เนาะ ก็มาติดตามคลิปต่อๆไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีหลายคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้เบิ่งกันเนาะนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่ครับการปลูกพืชผักสวนครัว บนคันแทนานะครับซึ่งตอนนี้ขาดน้ำมาแล้วสองสัปดาห์เนาะ ตอนนี้หลังจากที่ได้น้ำเข้ามา ในนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คงสิได้มีน้ำหดต่างๆต่อไป ก็เป็นเกษตรแบบบ้านๆครับเกษตรแบบง่ายๆเนาะเอาจังไดฝากติดตามกันแล้วกันเด้อสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับ ช่อง YouTube ซึ่งมีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีหลายร้อยคลิปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ช่วยสนับสนุนในการกดไลค์ ในการกดแชร์ ในการกดติดตามนะครับท่านใดที่กดติดตามเราอย่าลืมกดกระดิ่งให้ในเด้อนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับครับสำหรับมื้อนี้ครับผมพร้อมทีมงานขอลาพาจากพ่อแม่พี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อุ้ยน้ำเริ่มไหลเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ